สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตุ๊กพาเลาะก็พาเพื่อนๆมาชมความงดงามของดอกไม้นะคะ ซึ่งตอนนี้น่ะเราเตรียมสำหรับต้อนรับงานเกษตร ที่จะมีมาถึงในวันที่ สิบถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครนะคะ ตอนนี้ดอกไม้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีซุ้มผัก ซุ้มน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าก็ติดผลแล้ว แล้วก็ พืชหลายอย่างนะคะ ก็กำลังงามค่ะ คาดว่าก็จะออกผลผลิตในช่วง ช่วงงานได้นะคะ สวยงามนะคะ ดอกคอสมอสนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มบวบนะคะ ซุ้มบวบ มีลูกใหญ่มากเลย แอบมาเก็บไปผัดได้ไหมเนี่ย <laughs> มีน้ำเต้าด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ว้าว แกงเลียงนะคะ พูดแล้วก็น้ำลายไหล อันที่เห็นนี่ก็จะเป็นบวบนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นกระต๊อบนะคะ กระต๊อบให้นั่งพัก แล้วก็จะมีดอก บานไม่รู้โรยนะคะ อยู่ข้างๆ สีม่วงสวยงาม <laughs> แอบเก็บ <laughs> แอบเก็บน้ำเต้าเขาได้ไหมเนี่ย นะคะ ไปแกงเลียงใส่ปลาย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวบ อยู่คู่กันเลยนะคะ ว้าว <laughs> บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมนะคะ จะมีบวบอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นบวบงูก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เห็นนะ บวบงูก็จะเป็นลูกเล็กๆ ผลเล็กๆนะคะ ว้าว ผักสลัด ผักสลัด ยังงามเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว อันนี้ก็เตรียมงานไปได้หลายแล้วนะคะ อยู่ใกล้ก็จะได้กลิ่นนะคะ ได้กลิ่นของ เอ่อ เถาบวบนะคะ เถาบวบ เถาน้ำเต้านะคะ เป็นกลิ่น กลิ่นเฉพาะ มีแมลงบินมาเกาะด้วย น้ำเต้างามๆนะคะเพื่อนๆ อุ้ย อันนี้อ่อน เอาไปต้มจิ้มแจ่วนะคะ จิ้มแจ่วจิ้มป่นนะ <laughs> งามจริงๆ โอ้ มี มิ้ม มิ้มนะคะ มิ้มมาเกาะกินน้ำหวาน ว้าว <laughs> ค่ะ ที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นอาคารผลิตยากับอาคารเรียนนะคะ อ่า แล้วก็แปลงดอกไม้ก็บางส่วนก็กำลังออกดอกนะคะ ยังไม่ออกเต็มที่นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ป้าตุ๊กพาเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ